ครับผมก็สวัสดีครับผมมาดู ชมกันครับผม พอดีทางวัดกำลังประกาศ ยอดการทำบุญกฐินสามัคคีนะครับผมก็จะกองละ 1,000 บาท ก็จะทอดพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยว มาดู อันนี้เป็นยักษ์ซาอุนะ ก็โอเคนะฟอร์มใช้ได้นะต้นนี้ ก็ฟอร์มสวยใช้ได้เช่นกันนะเป็นยักษ์ซาอุนะครับผม ถ้าไปลงกระถางใหม่เปลี่ยนดินดีๆก็คงจะสวยงามได้ไวมากนะ ของผมจะเลี้ยงไม่ดีนะ ก็หากท่านไหนสนใจยักษ์ซาอุคู่นี้จะเอาไปเลี้ยงนะ และยักษ์ซาอุก็ไม่ใช่ไม่สวยนะไม้สวยเหมือนกันนะครับผม ก็คู่นี้จะ290 บาทนะรวมส่งทุกอย่าง รวมส่งทุกอย่างคู่นี้290 บาทครับผม ก็พาดูชวนชมก็ รายละเอียดก็ตามที่เห็นตามภาพนี้นะครับผม290 บาทคู่นี้
ค่ะคือรายงานนะคะผู้ที่เราบริจาคนะคะหรือว่าอนุโมทนาบุญกฐินสามัคคีเข้าถึงกับวิญญาณขอถวายท่านที่พระสงฆ์บ้านเฮาในมื้อนี้
พวกนี้ก็จะเป็นการทอดกฐินสามัคคีที่หมู่บ้านผมนะ อันนี้ก็มาถ่ายชมให้ดูกันแหละ290 บาทรวมส่งครับผมคู่นี้ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ